โอ้โหนี่จะแท้เป็นล้านเนี่ย โอ้โหนี่แท้ตาเปล่าเลย เนี่ยเวลาเล่นพระซื้อพระต้องซื้อเคลียร์อย่างเงี้ยครับ โอ้โหตอนนี้เขาเล่นกันแพงนะเนี่ย โอ้โหเช็คพระทุกวันเลยช่วงนี้ โอ้โหนี่จะแท้เป็นล้านเนี่ย ปูบุญ เจ้าสัว โอ้โหสองอันเลยเหมือนกันเลย นี่เก๊มาจากสำนักเดียวกันเลยนะ <laughs> ไม่ผ่านครับอันนี้ไม่ผ่าน หลวงปู่ทวดเลื่อนสมณศักดิ์อ๋อนี่บล็อกชุบ อย่างนี้พระมีเลี่ยมอย่างเงี้ยอย่างนี้ก็ดูได้ ดูได้เพราะว่าถ้าพระดูง่ายเราจะดูได้ แต่พระบางองค์เนี่ยถ้าจะซื้อขายจริงๆต้องแกะต้องแกะเลี่ยมอย่างนี้แท้ โอ้นี่แท้ตาเปล่าเลย ปูทิม เนี่ยพวกปูทิมนะ พวกเส้นไหลเนี่ยทำไม่ได้ พวกเส้นไหลพวกเส้นข้างองค์พระเนี่ยทำไม่ได้แล้วยิ่งตัวตัดด้วยจบเลย อันนี้แท้แน่นอน เนี่ย หูเจาะเนี่ยหูเจาะไหม ไม่ใหญ่มีปิ้นๆนะครับแล้วก็ พระเนี่ยมีเวลาปั๊มแล้วมันจะมีซีรัศมี เนี่ยเวลาเล่นพระซื้อพระต้องซื้อเคลียร์อย่างเงี้ยครับ โหตอนนี้เขาเล่นกันแพงนะเนี่ย แท้ดูง่ายครับ เนี่ยอย่างเงี้ยพิมพ์ไม่ถูก คือบางพรมเนี่ยหยิบมาอย่างเงี้ยพิมพ์ไม่ถูกเราก็ไม่รู้ไปดูอะไรต่อเนี่ยนะบางพรมพิมพ์มันไม่ถูกละ พิมพ์ไม่ถูกนะครับมันก็ไม่รู้จะดูอะไรต่อ มันไม่แท้อยู่แล้ว อ๋อนี่เป็น ปูเจือ กลางบางแก้ว นี่เป็นของใหม่เนี่ย นี่แท้เขาพระเพชรบุรี ไม่ทันท่านนะแต่เขาเล่นกัน ออกศูนย์กว่า แท้ทุกองค์ เพราะว่าเสมกิ่งไผ่ อันนี้แท้ นะครับก็สามารถสามารถส่งพระมาตรวจสอบได้นะครับก็ตรวจทุกวันนะช่วงนี้เยอะมากนะครับตรวจพระตรวจสอบพระเนี่ยสามารถ walk in เข้ามาได้เลยนะเข้ามาได้เลยที่ ที เอ็ม Center นะครับบริษัทพระเครื่องเมืองไทยสำนักงานใหญ่เราอยู่ตรงถนนกาญจนาขาออกนะครับก่อนถึงโรงเรียนเทพศิรินทร์เปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับสามารถเข้ามาได้ทุกวันนะครับจันทร์ถึงเสาร์นะครับหยุดวันอาทิตย์หนึ่งวันนะครับเข้ามาได้เลยครับตรวจสอบพร้อมประเมินราคาให้ถ้าพระของท่านแท้นะครับเรายินดีซื้อนะครับออกบัตรรับรองพระแท้แล้วประเมินราคาพร้อมซื้อให้ท่านเลยนะครับ วันนี้ก็ประเมินไปหลายคนนะครับก็โอเคครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ แล้วเจอกันครับ